ประวัติเมืองอินบุรี อินบุรีเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดสิงห์บุรี จากหลักฐานทางโบราณคดี พบว่าเคยมีชุมชนโบราณอาศัยอยู่ตั้งแต่สมัยทวารวดี ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก โดยมีการพบโบราณวัตถุหลายชนิดที่แหล่งโบราณคดี บ้านคูเมือง ตำบลห้วยชัน อำเภออินบุรี ในสมัยอยุธยา เมื่อสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าอู่ทอง ตั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ได้ตั้งเมืองสิงห์บุรี เป็นเมืองลูกหลวง เมืองอินบุรี เมืองพรหมบุรี เป็นเมืองหลานหลวง และเมืองทั้งสามยังเป็นหัวเมืองชั้นใน และหัวเมืองหน้าด่านปลายทาง ทางด้านทิศเหนือ มีเมืองลพบุรี เป็นเมืองหน้าด่านหลักแสดงให้เห็นว่าเมืองสิงห์บุรี เมืองอินบุรี และเมืองพรหมบุรี เป็นเมืองมาก่อน ที่สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งทรงตั้งกรุงศรีอยุธยาแล้ว แต่ไม่พบหลักฐานแน่ชัดว่าเมืองทั้งสามได้สร้างขึ้นในสมัยใด
เมืองโบราณบ้านคูเมือง ตั้งอยู่ภายในสวนรุกขชาติคูเมือง หมู่ที่ หก ตำบลห้วยชัน อำเภออินทร์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี อยู่ห่างจากอำเภออินทร์บุรีไปทางทิศตะวันตกประมาณ แปด กิโลเมตร และอยู่ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตร ลักษณะคือมีพันธุ์ไม้ขึ้นเป็นสภาพป่าธรรมชาติดั้งเดิม ได้แก่ ยางนา มะขาม มะกอก ปะคำ ไก่ หว้า ไทร เป็นต้น พื้นที่ป่าอาจถือได้ว่าเป็นแหล่งสุดท้ายของจังหวัดสิงห์บุรี มีพื้นที่รวม สามร้อยสามสิบห้า ไร่ สำหรับพื้นที่ซึ่งเป็นบริเวณของเมืองโบราณนั้น เป็นเนินดินขนาดใหญ่ มีคูน้ำคันดินล้อมรอบหนึ่งชั้น ชาวบ้านเรียกว่าคูเมือง ชาวบ้านเรียกว่าคูเมือง ตามลักษณะการสร้างเมืองแบบโบราณ สันนิษฐานว่าเป็นเมืองเก่าสมัยทวาราวดี อายุประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ปี กรมศิลปากรจึงจดทะเบียนให้เมืองโบราณบ้านคูเมืองเป็นโบราณสถานแห่งหนึ่งของชาติ ปัจจุบันวัตถุโบราณที่ค้นพบได้นำไปเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอินทร์บุรี
ประวัติพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอินทร์บุรี พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอินทร์บุรี เดิมเป็นพิพิธภัณฑ์ของวัดโบสถ์ ก่อตั้งโดยอดีตเจ้าอาวาสวัดโบสถ์ พระเทพสุทธิโมลี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี อุทัยธานีฝ่ายธรรมยุต ในขณะที่เป็นพระครูวิสุทธิธรรม ได้รวบรวมจัดเก็บรักษาโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุที่มีคุณค่า ตั้งแต่ พ.ศ. สอง สี่แปดสาม โดยดำเนินงานในรูปของคณะกรรมการ มีอดีตเจ้าอาวาสวัดโบสถ์เป็นประธานบริหารงาน ในพ.ศ. สองสี่เก้าหก พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้รับการจัดตั้งเป็นสาขาพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ประจำอำเภออินบุรี ต่อมา พ.ศ. สองห้าศูนย์สี่ คณะกรรมการพิพิธภัณฑ์สถานได้พิจารณาเห็นว่าอาคารไม้หลังเก่าไม่เพียงพอสำหรับจัดเก็บรักษาโบราณวัตถุที่มีจำนวนมากขึ้น จึงได้รับบริจาคเงินก่อสร้างอาคารหลังใหญ่จากนางเพิ่มดุริยางกูล และตั้งชื่ออาคารว่าตึกเพิ่มดุริยางกูล และปรับปรุงศาลาการประเรียนของวัดหลังเดิม คือศาลาศักดิ์บุรินทร์เป็นอาคารจัดแสดงอีกหลังหนึ่ง ต่อมาในพ.ศ. สองห้าหนึ่งสี่ อดีตเจ้าอาวาสวัดโบสถ์เมื่อครั้งมีสมศักดิ์เป็นพระราชเมธาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี ได้ให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนกรมศิลปากรในการดำเนินงานปรับปรุงการจัดแสดงให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ และต่อมาในพ.ศ. สองห้าหนึ่งหก สาขาพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ได้เปลี่ยนชื่อเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอินบุรี
การจัดแสดงแบ่งออกเป็นหกเรื่องคือ หนึ่ง ทรัพย์ในดินสิงห์บุรี สอง แหล่งโบราณคดีบ้านคูเมือง สาม แหล่งเตาเผาแม่น้ำน้อย สี่ อัฐบริขารและเครื่องใช้ในศาสนา ห้า ปัญญาไทยภาคกลาง หก การละเล่นพื้นบ้าน